มื้อนี้ค่ะ มาเบิ่งควาย ควาย ควายกินหญ้าค่ะ <laughs> ควายกินหญ้าค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ บ้านเฮาเด้อก็มีอยู่ค่ะ มีคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ค่ะ แต่ก่อนเพิ่นเอาล่ามไว้บ้านเพิ่นน่ะค่ะ บ่ได้เอามาล่ามมากินจั่งซี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นคือเอามาบ่ค่ะเนี่ย ได้มาถ่ายค่ะเนี่ย นี่ค่ะ แม่มัน ก็ไปสิลูกหุ่นแรก นี่ค่ะ ลูกหุ่นที่สอง สงสัยออกใหม่ค่ะนี่ ออกใหม่ งัวน้อยออกใหม่ค่ะ โอ้ ควาย <laughs> น้อยออกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นั่นนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>